เรียนสนุกกับครูชมพู่ วันนี้มาฝึกอ่านคำที่ประสมสระอี แบบมีตัวสะกดไปพร้อมๆกันนะคะ นี่คือสระอี ตัวอย่างคำที่สระอี มีตัวสะกด ลองฝึกสะกดตามกันดูนะคะ กออีดอ กีบ กีบ รถคันนี้กำลังจอดกีดขวางทางจราจร ขออีดอ ขีด ขีด รถของคุณพ่อมีรอยขีดข่วน คออีบอ คีบ คีบ นี่คือที่คีบสำหรับคีบขนม งออีบอ งีบ งีบ ฉันงีบหลับตอนพักกลางวัน จออีนอ จีน จีน นี่คือธงชาติของประเทศจีน จออีบอ จีบ จีบ ฉันชอบกินขนมจีบไส้กุ้ง ซออีกอ ซีก ซีก คุณแม่หั่นมะนาวเป็นซีกๆ บออีบอ บีบ บีบ น้องกำลังบีบดินน้ำมัน ปออีกอ ปีก ปีกนกมีปีกไว้ใช้สำหรับบิน ปออีนอ ปีน ปีน พี่ชายของฉันกำลังปีนบันได มออีดอ มีด มีด มีดอิโต้ มีไว้ใช้สำหรับหั่นเนื้อสัตว์ รออีดอ รีด รีด คุณแม่กำลังรีดเสื้อผ้าให้ฉัน หออีบอ หีบ หีบ หีบคือภาชนะสำหรับใส่สิ่งของรูปทรงสี่เหลี่ยมมีฝา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งๆ ที่ช่อง YouTube เรียนสนุกกับครูชมพู่ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะคะ